กินตำแตงด้วยกันนะคะ ไม่ได้กินตำแตงนานมาก วันนี้จะกินค่ะ แก้แก้เผ็ดกินปลาดุกแก้เผ็ดนะคะ วันนี้ตำแตงขนมจีนนะคะ อืม ใส่ปลาดุกด้วยค่ะ เราเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกนะคะแต่ว่าวันนี้จะกินค่ะ แก้แก้เผ็ดกินปลาดุกแก้เผ็ดนะคะ อืม แซ่บหรือเปล่า ลาเยิ้มๆ ไม่ได้เข้าตลาดเมื่อวานก็เลยไม่ได้ซื้อผัก คำโตๆเลยค่ะ กินตำแตงด้วยกันนะคะ ไม่ได้กินตำแตงนานมาก กัน อืม ผักวันนี้ก็มีกะหล่ำปีกับถั่วนะคะ อืม นี่นะคะ กินกับส้มตำเผ็ดๆค่ะปลาดุกข้าวกัดข้าว อร่อยค่ะแซ่บมากเลยค่ะพี่ค่ะ ตำแตงค่ะตำแตงใส่ขนมจีนเผ็ดๆยั่วๆเลยค่ะ ทำกินเองอีกแล้ว อืม แซ่บหลายค่ะมาเลยค่ะพี่พี่ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆด้วยนะคะที่มารับชมค่ะวันนี้ก็ได้ตำแตงจ้า มากินตำแตงด้วยกันนะคะตำแตงใส่ขนมจีนค่ะพี่ค่ะ แซ่บๆ ปลาดุกย่างร้อนๆเลยค่ะ อืม นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆจุกๆ แซ่บหลายค่ะมาเลยค่ะพี่ๆ กินตำแตงด้วยกันนะคะ ไม่ได้กินตำแตงนานมาก อ่า อืม วันนี้ตำแตงขนมจีนนะคะ อืม ใส่ปลาดุกด้วยค่ะ เราเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกนะคะแต่ว่า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปลาดุกย่างร้อนๆเลยค่ะ อืม แซ่บกว่า เราเยิ้มๆ แซ่บมากเลยค่ะพี่ค่ะ ตำแตงค่ะตำแตงใส่ขนมจีนเผ็ดๆยั่วๆเลยค่ะ ทำกินเองอีกแล้ว กัน อืม ผักคนนี้ก็มีกะหล่ำปีกับถั่วนะคะ กลิ่นแรงมากเลยปลาดุก ไม่ค่อยอยากกินเพราะความรู้สึกว่าคาวๆปลาดุกก็เลยไม่ค่อยอยากกิน วันนี้ตำแตงขนมจีนนะคะ อืม ใส่ปลาดุกด้วยค่ะ เราเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกนะคะแต่ว่า แซ่บมากเลยค่ะพี่ค่ะ ตำแตงค่ะตำแตงใส่ขนมจีนเผ็ดๆยั่วๆเลยค่ะ ทำกินเองอีกแล้ว นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆจุกๆ มันมีเด็กอยากกินด้วยนะคะ แต่เด็กกินเผ็ดไม่ได้ แซ่บหลายค่ะมาเลยค่ะพี่ๆ นี่นะคะ กินกับส้มตำเผ็ดๆค่ะปลาดุกข้าวกันข้าว ปลาดุกย่างร้อนๆเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ กินตำแตงด้วยกันนะคะ ไม่ได้กินตำแตงนานมาก มันมีเด็กอยากกินด้วยนะคะ แต่เด็กกินเผ็ดไม่ได้ ปลาดุกย่างร้อนๆเลยค่ะ อือ วันนี้จะกินค่ะ แก้แก้เผ็ดกินปลาดุกแก้เผ็ดนะคะ ไม่ได้เข้าตลาดเมื่อวานก็เลยไม่ได้ซื้อผัก คำโตๆเลยค่ะ กลิ่นแรงมากเลยปลาดุก ไม่ค่อยอยากกินเพราะความรู้สึกว่าคาวๆปลาดุกก็เลยไม่ค่อยอยากกิน มันมีเด็กอยากกินด้วยนะคะ แต่เด็กกินเผ็ดไม่ได้ กัน ผักคนนี้ก็มีกะหล่ำปีกับถั่วนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆจุกๆ วันนี้ตำแตงขนมจีนนะคะ อืม ใส่ปลาดุกด้วยค่ะ เราเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกนะคะแต่ว่ากินแรงมากเลยปลาดุก ไม่ค่อยอยากกินเพราะความรู้สึกว่าคาวๆปลาดุกก็เลยไม่ค่อยอยากกิน มันมีเด็กอยากกินด้วยนะคะ แต่เด็กกินเผ็ดไม่ได้ กัน ผักคนนี้ก็มีกะหล่ำปีกับถั่วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆด้วยนะคะที่มารับชมค่ะวันนี้ก็ได้ตำแตงจ้า มากินตำแตงด้วยกันนะคะตำแตงใส่ขนมจีนค่ะพี่ค่ะ แซ่บๆ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ตำแจงขนมจีนนะคะ อืม แต่ปลาดุกด้วยค่ะ เราเป็นคนไม่ชอบกินปลาดุกนะคะแต่ว่า นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆจุกๆ กินแรงมากเลยปลาดุก ไม่ค่อยอยากกินเพราะความรู้สึกว่าคาวๆปลาดุกก็เลยไม่ค่อยอยากกิน